เห็นผิวหน้าบุ๋มขาวใสแบบนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนค่ะวันนี้บุ๋มขอเล่าเลยละกันว่าก่อนหน้านี้บุ๋มทำงานหนักแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยคือโดนแสงแดดทุกวันทำให้ผิวหน้าของบุ๋มเป็นยังไงรู้ไหมคะนี่เลยจะเปิดภาพไปดูว่าโทรมหมองคล้ำดำแห้งกร้านนะคะแล้วที่มีรอยแดงๆบนใบหน้าเนี่ยคือรอยยุงกัดนะคะทุกคนแต่ปัจจุบันดูผิวหน้าสิคะขาวสวยเนียนใสเด้งเงาฉ่ำวาวมีสุขภาพดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าบุ๋มใช้ตัวนี้เลย BEAUTY WHITE VAMPIRE WHITENING SOAP นะคะตัวนี้บุ๋มจะใช้ทำความสะอาดผิวหน้าของบุ๋มเป็นประจำทุกวันเลยค่ะบอกเลยว่าใช้ดีมากยิ่งใช้ยิ่งทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวใสมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญสุดๆเลยทุกคนรู้ไหมคะว่าตัวนี้ใช้ทำความสะอาดผิวกายของเราได้ด้วยนะคะทำให้ผิวกายของเราขาวใสแล้วก็ช่วยลดรอยแตกลายได้ดีอีกด้วยนะคะแต่วันนี้นะคะบุ๋มก็จะมาใช้ทำความสะอาดผิวหน้าให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วดูค่ะน้องเป็นสบู่ที่ฟองเยอะมากนุ่มเนียนละเอียดสุดๆน้องมีสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายเลยใช้แล้วจะช่วยผิวของเราที่หมองคล้ำดำแห้งกร้านกลับมาขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นช่วยลดรอยยุงกัดลดรอยแตกลายช่วยป้องกันผิวจากริ้วรอยก่อนวัยแล้วตัวนี้สามารถป้องกันกลิ่นอับชื้นและก็ระงับกลิ่นกายได้ดีอีกด้วยนี่เลยหลังล้างหน้าเสร็จแล้วผิวหน้าใสสะอาดนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงอีกด้วยชอบมาก
สบู่ตัวนี้จากที่บุ๋มใช้ล้างทำความสะอาดผิวหน้าของบุ๋มเป็นประจำทุกวันบอกเลยจริงๆว่าใช้ดีมากๆเลยแล้วเขายังทำความสะอาดผิวกายของเราได้ด้วยนะใครอยากขาวทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวต้องลองสบู่ตัวนี้ให้ได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะช่องทางการสั่งซื้อก็ง่ายมากๆนะคะมีหลากหลายช่องทางสามารถกดไปที่ TikTok นะคะแล้วก็กดเข้าไปที่ Madame Chue Center นะคะหรือว่าไปที่ Shopee นะคะแล้วก็กดเข้าไปที่ร้าน JJ Cosmetic Shop ได้เลยค่ะก็ลองสั่งซื้อไปลองใช้กันดูนะคะ